นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ความรักที่ไม่มีจริง ตอนที่ยี่สิบเอ็ด ส้ม เราแวะเอาขนมไปให้พี่พุธกันไหม แก้วการุณถามส้ม ซึ่งกำลังทำหน้าที่ขับรถให้หลังจากนายเดชต้องคอยอยู่รับใช้พุทธิพัฒน์ เขาก็เลยซื้อรถเอาไว้อีกคัน เพื่อให้ส้มคอยขับพาแก้วการุณไปไหนต่อไหนอย่างที่เธออยากไป ดีสิคะช่วงบ่ายแบบนี้จะได้เอาขนมที่ทำไปให้คุณพุทธทาน แก้วเห็นดีด้วย จึงขับ นำขนมซึ่งแก้วการุณเพิ่งเรียนทำเสร็จแล้วก็นำไปให้เจ้านายหนุ่ม วันนี้ขนมที่เพิ่งหัดทำออกมาสวย รสชาติดี ก็เลยอยากให้เจ้านายหนุ่มได้ลองชิมดูบ้าง พอไปถึงบริษัท แก้วการุณก็รีบลงจากรถ แต่สายตาที่ถูกมองกลับมาโดยรอบนั้น กลับมองเธอแปลกๆ บางคนทักแล้วสวัสดี แล้วก็ยังทำเป็นหนี ไม่ส่งยิ้มอย่างที่เคย แม้แต่ส้มเองก็ยังมองว่าแปลก แต่ส้มก็ยังไม่ได้ขึ้นไปพร้อมกับแก้วการุณ และเมื่อแก้วการุณเดินไปถึงห้องทำงานของพุทธิพัฒน์ เธอก็ได้พบกับราตรีเลขาหน้าห้องของพุทธิพัฒน์ คุณ คุณพุทธิพัฒน์อยู่ไหมคะ แก้วการุณถามด้วยความสุภาพเหมือนเดิม เพราะเธอไม่ได้โทรมานัดเขาก่อนล่วงหน้า พอเธอไม่ได้โทรนัด เธอก็เกรงใจ แต่อะไรบางอย่างมันบอกเธอว่าราตรีมีท่าทางอึกอัก สีหน้าก็ดูแปลกๆ เออ คุณ คุณพุทธเขามีแขกนะคะ แก้วการุณได้กลิ่น ใช่ มันเป็นกลิ่นน้ำหอมผู้หญิง กลิ่นฉุนๆกลิ่นนั้น เธอขมวดคิ้วนิดๆ รู้สึกชาว่าแปลกๆ มีบางอย่างผิดปกติ เธอบอกกับตัวเองได้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ ทุกคนมองเธอด้วยสายตาประหลาด เพราะเขามีแขกแสดงว่าแขกคนนี้จะต้องสำคัญ และเพราะความกลัว เธอก็เลยรีบจับมือของราตรีเอาไว้ก่อน ทำให้ราตรีชะงักมือที่กำลังจะกดเรียกเข้าไปหาคนในห้อง เพื่อแจ้งกับพุทธิพัฒน์ว่า แก้วการุณมาหา ราตรีเงยหน้ามองเธอ ช่างเถอะ แก้วฝากขนมเอาไว้ให้พี่พุทธ พอถึงเวลากาแฟช่วยจัดการให้ด้วยนะคะ เออ แล้วเธอก็พูดอะไรไม่ออกอีกเลย เธอวางขนมครัวซองนั้นโดยมือที่ค่อนข้างสั่น ก่อนจะหันหลังแล้วเดินจากไป เธอยังคงยิ้มให้ทุกคน แต่หน้าซีดลงไปหนึ่งหนึ่งเฉด เธอกลัว กลัวในสิ่งที่ยังไม่ได้เกิด มันฝังลึก ความกลัวมันทำให้เธอไม่ไม่กล้าเผชิญหน้า ชีวิตของเธอไม่ได้เพอร์เฟกต์ เธอกลัวการสูญเสีย ขอไม่รู้อะไรและยังขอมีเขาอยู่จะดีกว่า และเพราะความกลัว เธอก็เลยรีบหนี จนสะดุด เธอหกล้ม ส้มรีบเข้ามาพยุง เข่าของเธอถลอก มือมีรอยไถลไปกับพื้นปูน อุ๊ย ตายแล้วคุณแก้ว เธอเจ็บและเกือบจะร้องไห้ออกมา ส้มมองความผิดปกตินั้นอย่างไม่ค่อยเข้าใจนัก แก้วการุณตาแดงๆ เธอไม่ได้ร้องเพราะเจ็บตัว แต่เจ็บใจที่อ่อนแอ เจ็บใจที่ไม่กล้าสู้กับอะไรสักอย่าง เธอกลัวเหลือเกิน เธอกลัวว่าเธอจะต้องสูญเสียสิ่งที่เธอรัก เธอกลัว แล้วพอกลัว เธอก็จะวิ่งหนีมัน แต่ก็ยังอยากมีมันอยู่ ความสุข เธอยังเธอยังอยากมีความสุข ขอละ อย่าเอาความสุขไปจากเธอเลย อย่าเอาพี่พุทธไปจากเธอเลย ส้มรีบเอาน้ำที่อยู่ในรถมาล้างแผลให้แก้วการุณ ค่อยๆซับรอยเลือดนั้นอย่างระมัดระวัง เรากลับไปทำแผลที่บ้านก็ได้จ้ะ พี่พุทธเขามีแขกน่ะ เธอรีบเช็ดน้ำตาที่เอ่อออกมาเพราะไม่อยากให้ใครสนใจกับผู้หญิงอย่างเธอ ส้มจึงพาเจ้านายสาวกลับมาที่บ้าน ขณะที่พุทธิพัฒน์กลับมาที่บ้านแล้ว หลังจากหกโมงเย็น เขานึกแปลกใจที่แก้วการุณไม่เข้าไปหาเขาเมื่อช่วงบ่าย พอกลับมาเธอก็ยิ้มให้เขา แต่มันเป็นยิ้มที่ดูซีดเซียว แห้งเหือดเหลือเกิน เขาขมวดคิ้ว นึกแปลกใจ ก่อนจะกอดเธอไว้ จูบกระหม่อมของเธออย่างที่เขาชอบทำ ขณะที่เธอเอ่ยทักทายเขาปกติ แต่ดวงตากลมโตนั้นกลับหลบตาเขาอย่างมีพิรุธ พุทธิพัฒน์ขมวดคิ้ว เมื่อเห็นร่องรอยแผลของเธอทั้งที่มือและที่เข่า แม้ว่าเธอจะบอกว่ามันเป็นความซุ่มซ่ามของเธอเอง แต่เขาก็สัมผัสได้ว่ามันมีอะไรแปลกไป จบแล้วนะคะ ความรักที่ไม่มีจริงเนาะ ชื่อตอนว่าหนีนะคะ แล้วก็กลัวเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แต่ยังคงฝากเพื่อนๆเช่นเดิมนะคะ แต่ฝากให้ช่วยดูผู้สนับสนุนให้นะคะ แล้วก็ ถ้าใครถามว่ามีกี่ตอนตาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ตายังเขียนไปเรื่อยๆเนาะ อ่า รู้แล้วค่ะว่าจะจบยังไง แต่ว่า ก็จะเขียนให้เพื่อนๆฟังไปเรื่อยๆเนาะ เพื่อเสริมนิยายตอนเย็นขึ้นมานะคะ ให้มันหลากหลายนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ เพื่อนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เขียนความคิดเห็นมาคุยกันได้ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ